Hollywood Game Night Thailand Super Champ
ถ้าหากเธอคิดว่าฉันยังไม่ดี ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ ที่เธอฝัน แต่ถ้าวันไหนเธอเห็นความเป็นจริง ว่าสิ่งที่เธอต้องการคือหัวใจ ก็กลับมาหาคนที่รักเธอเกินใคร คนอย่างฉัน
โอ้ โอ้โห
เพลงร้องอยู่เนี่ย
ขอบคุณมากครับพี่แชมป์ครับโอ้โห สุดยอดเปิดมาอะไรครับ
อะไรอีกล่ะ
ทีมงานน้องๆที่รักทุกคนคือทีมทีมลุงเนี่ยมันไม่มีนักร้องเลยเหรอหรือว่ามันไม่มีเพลงดังเลยเหรอ คือพวกเนี้ยเนี่ยไอ้พวกสี่ตัวเนี่ยมันร้องเพลงกันไม่ได้
มีครับอันนี้ชื่อเพลงไอ้รูหนูอะไรนะที่ร้องรูหนู
ไหนลองดิไหนลองดิ
ร้องไงวะ
อันนี้แอบเหงาแอบเหงา
ไม่กินเผ็ด
ของแจ็ค
นี่เพลงอะไร
เกิดมาโบกหัก
เกิดมาโบกหักไม่มีเลยเหรอวะทำไม
เดี๋ยวเรา
เห็นเปิดเบรกมาเปิดเบรกมาใส่แต่ไอ้พวกนี้
เดี๋ยวต่อไปเป็นของพี่เลย
อ่า
ต่อไปเป็นของพี่เลย
ไม่กินเผ็ดเปิดไปก่อนหนึ่งท่อนเลย
อ่ะกลับมาแล้วนะครับ Hollywood Game Night Thailand Super Champ ทุกวันอาทิตย์แบบนี้ทางช่อง MONO29 นะครับการแข่งขันของเราเนี่ยตอนนี้คะแนนทางเนี้ยเขาค่อนข้างจะนำเยอะนะเกมนี้พวกคุณต้องใช้ความจำเอาแหละเริ่มมีปัญหาแล้วใช้ความจำของตัวเองและจำของเพื่อนให้ได้ด้วย เพราะนี่คือเกมตอบมาเป็นตอบ
ไอเกมนี้กลัวสุดแล้วอ่ะ
จำไม่ดีด้วย
วิธีการเล่นนะฮะหมวดนี้ทางนี้เล่นก่อนหนึ่งคนจะยืนอยู่ตรงนู้นแล้วมันจะมีคำขึ้นมามันจะอยู่ภายในพยัญชนะยอยักษ์ทั้งหมด อีกสามคนยืนอยู่ตรงนี้อ่ะนะ คนหนึ่งตอบเสร็จแล้วจำของตัวเองคนที่สองตอบเสร็จ ไล่มาตั้งแต่คนแรกและคนที่สองคนที่สามตอบเสร็จไล่คนหนึ่งคนสองคนสามคนสี่ตอบเสร็จไล่ตัวเองอันแรกอันสองอันสามกลับมาอันสี่แบบเนี้ยคนทั่วไปที่มาแข่งขันเขาได้ประมาณสัก เจ็ดถึงเก้ารอบ
อุ้ย
โอ้จริงเหรอคุณวิลลี่ฮะ
ครับ
คนนี้จำชื่อเมียยังไม่ได้เลยครับ จะทำยังไงล่ะฮะเนี่ย
มันทำเพื่อการทำบุญ
อ่า
เราต้องพยายาม
อ่ะโอเค เล่าเลยเล่นยังไง
เล่าไปแล้ว
ลืมเหรอลืมเหรอ
เล่าไปแล้วเดี๋ยวดูว่าเขาเล่นยังไงพวกคุณจะให้ใครเป็นคนใบ้
ป๋าป๋าป๋าเดี๋ยวป๋าจำไม่ได้
อ่ะป๋าป๋ายืนนี่ป๋าจะใบ้ที่เหลืออีกสามคนเลือกจุดตัวเองเลยครับอยากยืนยังไง
แล้วนี่เล่หน่อยได้ไหมเล่เล่
เล่อุ้ยสับพูดโบราณเลย
ไม่ใช่ถอย
นี่ครับนี่รายการเกมโชว์ไม่ได้ถอยเส้นเล่มีเล่มีเล่ด้วยพร้อมนะ
ยอยักษ์
ทุกอย่างยอยักษ์หมดเลยเตรียมตัวเริ่ม
เด็กๆเรียกอะไรวะ
ยอยักษ์เด็กๆเด็กๆ
ภาษาอังกฤษอ่ะ
ยังยัง
อ่าอะไรชาตีชาตี
ยังโอม
ยังโอมถูกต้องอ่ายังโอม
ฟัน
ยิงฟัน
ยิงฟัน
ยอยักษ์
ยิ้ม
เออ
ยิ้ม
ยังโอมยิ้ม
ผักถางอ่ะผักถางแบบ
เยาะเย้ย
เออ
ยังโอมยิ้มเยาะเย้ย
ยอดบัวงาม
ยิ่งยง
อ่ะ
เอ่อ
ยังโอม
ยังโอม
ยิ้ม
ยิ้มเยาะเย้ย
ยอดบัวงาม
ยอดยิ่งยง
ยอดบัวงามอันนี้อะไร
ย่อง
ย่อง
อ่าใครตอบเรา
ย่องย่อง
เออ
ยังโอมยิ้มเยาะเย้ยยิ่งยงย่อง
อ่าอะไรอ่ะ
ชักเยอะ
เยอะ
ไม่ใช่แบบอยากได้ของเขาอ่ะ
อยาก
นี่ตอบนี่ตอบนี่ตอบ
แย่ง
แย่งอ๋อแย่ง
แย่ง
ยังโอมแย่งยังโอมยังโอมยิ้มเยาะเย้ยยิ่งยงแย่ง
อ่า
ยังยังขาดขาดย่องอยู่เอาใหม่
ขอโทษครับยังโอมยิ้มเยาะเย้ยยิ่งยง
ย่อง
ย่องแล้วก็แย่งครับ
อ่าที่ใส่ที่ใส่ของผู้หญิงเนี่ย
ยกทรง
ยกทรง
ยังโอม
ยิ้ม
ยิ้มเยาะเย้ยยิ่งยิ่งยง
แย่ง
ย่อง
ย่องแย่ง
ยกทรง
ยกทรง
เออ
อะไรอ่ะแม่แม่ของแม่
กับกับ
ยาย
ยาย
ยังโอมยิ้มเยาะเย้ยยิ่งยงย่องแย่งยกทรงยาย
ยิ่งยงตามมานูน
ยามยางยังโอมยิ้มเยาะเย้ยยิ่งยงย่องแย่ง
ยกทรง
ยกทรงแล้วก็ยาม
อ่า
ยาย
ยาย
ยายแล้วยาย
ทำไมครับยังโอม
อยากหัวเราะเขาเลยอ่ะ
เยาะเย้ยยิ่งยงย่องแย่งยกทรง
ยาย
ยายแล้วก็ยาม
อ่ะ
เก้าเลย
ยามยามอะไรยามอะไรตอนหัวค่ำอ่ะยามอะไร
ชนะแล้วชนะแล้ว
ครัวครัวครัว
เนี่ยอยู่สวีเดนไม่รู้จักครัวสวีเดนอะไรไม่อะไรอะตอนหัวค่ำก่อนก่อนหัวค่ำอะยามอะไร
ยามเย็นเหรอ
ยา
เย็น
เออ
คำว่าเย็นครับพูดเย็น
ไปไหนแล้ว
ยามเย็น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 ยังโอม
ยากอะ
ยิ้มเยาะเย้ยยิ่งยง
หมดเวลาเฮ้ยเก่งเก่งโอเค จริงๆให้เล่นทีละคนแต่เล่นเป็นทีมก็โอเค
ยากอ่ะ
อ่ะก็ยังพอได้กลับที่ได้แล้วครับพวกคุณถือว่า
ใหม่อาจจะไม่รู้
เก่งอ่ะยากว่ะ
ทีมนี้ตะกี้ได้ไปประมาณสามรอบนะครับเพราะฉะนั้นได้ไปเก้าคะแนนคูณสองเท่ากับสิบแปดบวกกับอีกสามสิบแปดนำไปก่อนห้าสิบหกคะแนนแล้ว
โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ฮะ
เก่งมากอ่ะ
เก่งมาก
นี่เวลาเราเราเราเล่นกันนะลุงลงไม่ได้หัวเราะอะไรเลยนะ เพราะลุงลงรู้สภาพตัวเองว่าเดี๋ยวออกไปทุเรศแน่
เราต้องสู้สิ
พวกคุณต้องสู้
ครับ
ใช่
เพื่อพระบาทน้ำพุ
ถูกต้อง
เอาง่ายๆเลยนะครับก็พวกเราทั้งสี่คนเนี่ยขอโทษทางวัดพระบาทน้ำพุด้วยที่
เรา
เดี๋ยวดิสู้ดิ
ออกตัวเลยเหรอ
เฮ้ยสู้
พยัญชนะวอแหวนทุกอย่างวอแหวนหมด
โอเค
ถ้าวอแหวนได้มามามา
ไอ้ไอ้ไอ้พวกไอ้พวกขี้ขาด ไอ้พวกขี้ขาดตาขาว
โอ้แย่งยืนตรงนั้นเลย
อยากยืนตรงนี้ทุกคนเลย เฮ้ยผมเชื่อ
ไอ้พวกขี้ขาดตาขาวไม่ไปยืนตรงนั้นพวกกระเลวกระลาดไปยืนตรงนั้น
ไปด้วย
ไอ้พวกไม่เหยใจ
คนแรกเลย
ใจหมูไม่ได้
คนแรกเลย
ไปเลยไปยืนตรงนั้นเลย
ลุงลงไปคนแรกเลย
เฮ้ยกล่อมเท่าไหร่ก็ไม่
อะไร เฮ้ยคุณต้องยืนอยู่ตรงนั้นเป็นเสาหลักให้พวกเรา
ไม่เป่ายิงฉุบหน่อยเหรอ
เฮ้ยไปอยู่ตรงกลาง
ทำไมได้ยืนอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมได้ยืนอ่ะ
เป็นหัวหน้า เฮ้ยพวกเราสู้เพื่อพระบาทน้ำพุไว้
รวมพลัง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 
วอแหวน วอแหวน
โอ้ยสู้เว้ย
วอแหวนพร้อมแล้ว
วอแหวน เป็นเป็นศิลปินวาดภาพฝรั่งโมนาลิซา
แวนโก้
ถูก
แวนโก้ถูกต้อง
แบบแบบไปช่วยช่วยไปทำอันอันนู้นให้หน่อย
วาน
ถูกวานถูกต้อง
แวนโกวาน
เออ
ไอ้นี่ใคร
วิลลี่
ถูก
แวนโกวานวิลลี่
ถูก ไอ้ที่ผู้หญิงหมดเมนอ่ะเขาเรียกอะไร
ประจำเดือน
ประจำเดือน
ไม่ใช่แบบไม่มีหมดหมดเมนไปแล้วอ่ะแบบเป็นเป็นไข้ร้อนๆหนาวๆเลยเออเงินแล้วอะไร
เงินทอง
เออ
มีคำว่า
ไวทอง
ไวทองถูกต้อง
แวนโกวานวิลลี่ไวทอง
โอ้โห นี่อะไร
วิ่ง
ถูก
แวนโกวานวิลลี่ไวทองวิ่ง
ถูก นี่อะไรเนี่ย
ชักว่าว
ถูกว่าว
ว่าวว่าวว่าว แวนโก วานวิลลี่ ไวทอง วิ่งว่าว
โอ้ นี่ทำอะไรทำอะไร
วน
เออ
วนถูกต้อง
แวนโกวานวิลลี่ไวทองวิ่งว่าววน
ถูกโอ้
ยแม่นมาก
อะไรไปไปไหว้พระพระ
วัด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 
วัดถูกต้อง
เวนโกวานวิลลี่ไวทองวิ่งว่าววนวัด
เออได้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 
แหวน
โอ้ย ตาลอยตาลอย แหวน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  แหวนโก้ วานวิลลี่ไวทอง วิ่งว่าวน วัด
แหวน
แหวน
เออ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
อะไรครับ
แหวนโก้เกม เร็วแหวนโก้วานวิลลี่ ไวทอง วิ่งว่าวนวัด แหวน
เออได้
ไอ้ที่ใส่เสื้อเป็นเสื้อกั๊กอะที่ขับ
วิน
วินอะไร
วินมอไซค์
ถูกต้อง
ไวแวนโก้ วาน วานวิลลี่ไวทองวิ่งว่าววนวัดแวนไว ไวแวน
เอาใหม่
วินมอไซค์
เอาใหม่ได้เอาใหม่เริ่มต้นเลย
แวนโก้วานวิลลี่ ไววน วิ่ง แวนโก้วานวิลลี่ไวทองวิ่งว่าววนวัดแวน
วินมอไซค์
วินมอไซค์
เฮ้ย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 
โวยวาย
โวยวายถูกต้อง
แวนโก้ วานวิลลี่ไวทอง
เยอะไหม เยอะไหม
เยอะกว่า
เครียดว่ะ
เฮ้ยอย่าอย่าเผลอเยอะกว่า
เนี่ย
อย่า
ผมบอกเลย
งานขอขอขอป้ายขอป้าย ขอป้าย
ทีมนี้ได้ไปเก้า ทีมของคุณได้ไปสิบครับ
เฮ้ยโอ้
สิบ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
สี่
ไม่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 ต้องตีมือจุดตรงเนี้ย เก่งสุด
โอ้ เก่งอะไร
ได้ ขับได้จะตาย
อ่า
มันมันมันเร็ว
มึงไปอยู่จุดแวนก็ไววาน
ได้ไปสิบนะครับคุณสอนเท่ากับยี่สิบของเก่าอีกยี่สิบสี่นะครับตามอยู่สี่สิบสี่ต่อห้าสิบหก
บาย
โอเคโอเค
บาย
อันเนี้ยเราออกกำลังกายเรื่องสมองไปแล้วเกมหน้าออกกำลังกายท่าทางกันจริงๆบ้างเตรียมเกมนี้ไว้ให้ครับใบให้ท่าสักครู่เดียว หมวดสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยผมบอกเลยว่าคุณแกล้งพวกผม
พร้อม
พร้อมนะยัง
อะไร
ลุงลงดีกว่า
พร้อม
แล้วไอ้ป๋องไหวไหม
จะยากเย็นจะแค่ไหนแล้ว
ไปไป อะไร
เฮ้ยโอ้ย